ไงดีอะมันโดนลุมเลยอะสองตัวนี่ข้างบนกับตัวนี้
ทำไมมันโดนอ่ะ
มันลงมาไม่ได้อะเนี่ย มันต้องพามาครับ
เนี่ย เอานี่
เฮ้ยเฮ้ยยังใจเย็นใจเย็น
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย โซนแรกคือ ช้าง ไม่เห็นช้างวะ
ใบเสร็จเข้าทุกโซนนะคะ ลูกค้าจะซื้อเพิ่มคืออาหารป้อนสัตว์แล้วก็กิจกรรมนะคะ
ครับผม
จุดแรกนะคะ ลูกค้าจะจอดรถซ้ายมือนะคะ จะเป็นฟาร์มแกะปล่อยแปลงนะคะ
ครับ
จุดที่สองจะเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ลูกค้าจะลงถ่ายรูป ลูกค้าจอดซ้ายมือตลอดแนวนะคะ
ครับ
จุดที่สามลูกค้าจะมีป้ายลงคาวบอย
ครับ
ลูกค้าจอดที่จุดจอดนะคะ แล้วลูกค้าเดินเข้าไปนะคะ
ครับ ครับ
กิจกรรมด้านในเช่นรีดนมค่ะ ลูกค้าซื้อเพิ่มได้เลยที่โรงคาวบอย และโซน
นั่นนั่นไง
สัตว์เล็กเป็น Animal Farm ลูกค้าสามารถเดินเล่นให้อาหารสัตว์ได้ที่ Animal Farm
ครับ
จากโรงคาวบอยวนกลับออกมาที่พิพิธภัณฑ์อาคารสีน้ำเงิน ด้านล่างสวนสัตว์สีขาวยานยนต์ต่างหากกินโซนงาช้างดึกดำบรรพ์ขึ้นตึกชั้นสามห้องจำลองดงพญาไฟชั้นสี่เป็นแบบห้องจำลองเมืองคาวบอย route นี้นะคะ
อ๋อ ครับ
ลูกค้าวันธรรมดาประตูตรงนี้ปิดสี่โมงเย็น
ครับ
ลูกค้าอยู่ได้จนถึงห้าโมงเย็นนะคะใช้ใบเสร็จตัวนี้ตลอดนะคะในการเข้า
ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เพื่อนๆครับตอนนี้เรามาเที่ยวกันนะครับ
มาแล้วครับ มาให้อาหารแกะกัน
เพื่อนๆครับตอนนี้เรามาเที่ยวที่ฟาร์มครับ
<laughs>
สวัสดีครับผมเจเปอร์ซี
ครับ ครับ ซื้ออาหารไหมครับ คำเดียวครับ
ย่า
ไปเข้าประตูไปเลย
ถือมือเดียวก็ได้ ไป
เข้าประตูไปเลยครับ เอาแล้วตอนนี้เราเดินเข้าไปแล้วครับ ได้
มาแล้ว
แบ่งก่อนแบ่งก่อน แบ่งก่อนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วมันวิ่งมาหาครับ มันวิ่งมาหาครับ
ดวินถืออ่ะ ไปเร็วๆมาทางนี้
ให้แล้วให้แล้ว
งำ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 
มันเดินมาเลย
งำ
เราจะไปทางไหนดีครับ มุมไหนดี มุมนี้เหรอ แท็กเตอร์เหรอ ไปแล้วครับ โอ้โห กินใหญ่เลย กินเก่งมากตัวนี้ มารอรับเลยครับ
ชอบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่หมดเลย
ไหวไหวไหว
ไม่แล้วไม่ตัวแล้ว ไม่ตัวแล้วครับ กำลังมุ่งหน้ามา
มาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยเกือบโดนมือไง เกือบพยายามมือ
กินใหญ่เลยครับ เป็นไไง กินใหญ่เลยนี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
จะแยกกันลูก
ใจเย็นใจเย็น
จะแยกกันลูกจ๋า
โอ้โหกินใหญ่เลยครับ
ใหญ่กวน มันขอแล้วนะแม
ที่นี่ก็ให้อาหารแกะนะครับกรัมละสี่สิบบาทสามกรัมหนึ่งร้อย
่
เอาแล้วดูเนี่ยมันกินใหญ่เลยครับ โดนลุมแน่ ไปให้วัวกินครับตอนนี้
เพื่อนๆครับขอกล้องหน่อยดิหนูถ่ายตัวนั้น เพื่อนๆเห็นไหมครับตัวสีบาวน่ะไกลๆอ่ะ เราจะ เราจะไปหา แพะ แพะ
ไปแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วเดี๋ยวมันมาแน่ครับ ตัวนี้สีลายด้วย เฮ้ยตัวนี้วิ่งมา โอ้โหโอ้โห
แยกกันลูก
มันมาแย่งกันครับ มันมาแย่งกัน
โอ้ นะ ว้าว จะวิ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ไป
มาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
พี่กี้เดินลงมา พี่กี้พอดู อิสลุม
เอาแล้วครับมันลุมเดวินแล้วตอนนี้
ลุม อิสลุม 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 อิสลุม
เอาแล้วเอาแล้วกินใหญ่เลยครับ
อิสลุมกลัวมากกลัว กลัวมาก แพ้หน่อยแพ้หน่อยนะเอาไปเลย
เอาแล้วเอาแล้วหมดครับ
แล้ว
อือหือ
อย่างนี้ให้สนุกเนาะเขาไม่เบื่อวันนี้ไม่มีคน
ใช่
ถ้ามีคนให้เราไม่กินอ่ะ
เป็นไงครับขนเขาเนี่ยขนเขาตัดไปแล้วนะเนี่ยมันเพิ่งขึ้นใหม่
ใช่
ใช่ปะ ขี่ได้เหรอ เออ
ดอกอ้าว
เอาแล้วครับกี่บัวอยู่
ว้ายได้ทองแม่
ทำไมมันจ้องกันแปลกๆครับคู่นี้ หรือมันยังไงกันครับ โอ้โหดูดีครับ บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆนี่รอบๆนะ สวนดอกไม้นะครับ
อ๋อเราสามารถเข้าตรงนี้ได้ไหมสวนดอกไม้
สวนดอกไม้ มีฝนลงเม็ดนิดหน่อย นี่เขานั่งชิงช้าแล้วครับ แกว่งดิ ว้าว
นะ วานอน
ว้าว โอ้
ดูควายนั่นแหละ
อันนี้มาถึงโซนฟาร์ม
โอ้ เพื่อนได้เสียงเลยครับโมนะบะโม
วัวกินหญ้าอยู่เหรอครับ โอ้โห
โมร้องใหญ่เลย
มอมอ
อันนี้อันนี้แก้วมังกรเนี่ย ใช่แก้วมังกร ทำไมได้มองหมอกช้า
นี่คนเลี้ยงวัวนะครับ อันนี้ป้อนนมก่อนใช่ไหม ต้องไม่ต้องดึงออกดิ
เขาดูดได้เลยลูกเขาดูดได้เลย
เอาแล้วครับจะให้ตัวไหน เอาแล้วให้นมวัวนะครับ จับแน่นๆนะ เออ ไปใกล้ๆเขาดูดเขาดูดยกหน่อย โอ้โห อื้ออื้อวินเขาอื้อ <laughs> ดูดอยู่ดูดอยู่
น่ารักก็
เออดูดอยู่โหดูดใหญ่เลยครับ
กินอีกไหม น้องหิวยังไม่ได้กินนาน
ใช่ หิวว่าดี หิวนม น้องหิวนม โอ้โห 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 ดูดใหญ่เลย ดูดใหญ่เลย ดูดใหญ่เลย
ปล่อยเลย น้ำลายยืด หมดหมด
เออ หมดแล้ว ไม่เป็นไร มา เอาละครับ ดวินจะให้นมวัว เอาละครับ ให้นมน้องวัวนะ โอเค เอาละครับ นี่ครับวิธีการจับ บีบ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค เออ บีบปล่อย บีบ บีบใหม่ครับ โอเค ว้าว
โอเค นั่นแหละครับ นั่นแหละ โอเค เป็นไงชอบไห อยากเลี้ยงไหมครับ <laughs> ค่อยๆบีบนะครับ อย่าบีบแรงมาก โอเค เป็นไง
ครับ นี่คือนมเขานะครับ อืม อืม เป็นไง พอละ พอยัง พอนะครับ ถ่ายรูปหน่อยแม่ถ่ายรูปหน่อย โอเคถ่ายรูปหน่อยครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงชอบปะ
ดีไหมครับ
รีดไม่เต็มเลยอะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมีเครื่อง
เครื่องปั่นนม
ใช่เครื่องใส่นมใช่ไหมแล้วเขามันก็ดูดออโต้เลยใช่ไหม ที่เราเคยเห็นนะเนาะ
แล้ว แล้วเขาก็เอาไปใส่กล่องให้ดวินกินไหม
นะ
<laughs> ใช
ที่ให้ตัว่เล็กอะ
ไป นี่ไง ไปเข้าไปแล้วครับ ให้ตรงไหนดี
ต้องให้นม
นี่ไงมานี่แล้ว
หนูนั่งลงเลยลูกหนูนั่งลงเลยกำลังกินอยู่
เมื่อกี้นั่งลงพื้นได้ปะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
นั่งลงพื้นได้ไหมแม่
มาแล้วครับ ได้ นั่งยองๆก็ได้นะนั่นแหละเอานะครับกระต่ายกินใหญ่เลยดูน้องกระต่ายนี่ อืมเคี้ยวอร่อยเลยนะเราอ่ะเออ เคี้ยวอร่อยเลยนะเราอ่ะ
ให้เลย
อืม
ตัวนี้ขอตัวนี้ขอลูก
เฮ้ย ระวังมือด้วยนะ เนี่ยชิ้นมันใหญ่มันไม่กินอ่ะ อืม อืม มันกินอยู่ครับ อืม นี่ไง นี่ นี่เออ โอเค นะครับน่ารักมากเลยครับน้องกระต่าย น้องกระต่าย
นี่มันซ่อนได้
นี่ตัวนี้นอนเลยอ่ะ
เข้าไปยัง กลัวอยู่พ่อ
ตัวใหญ่นะ
พ่อดูดิไอ้นี่มันกลัวอยู่
อืม
มันกลัวอยู่เห็นปะ
มันคงดุอ่ะ
ตึกตึก
อ๋อลูกแกะครับแกะนอนอยู่ ดูหมูต่อโอ้ย ไม่ได้เอานมมาให้เลย โอ้โหมันรอเลย
ตัวนี้มา
กินอยู่เพิ่ม <laughs> มันเป็ดบ้านไก่นะครับ ดู พอเข้าไปพัก โอ้โห ขี้เต็มเลยนะครับ โอ้โห เป็ดปะเนี่ยดวินใช่เป็ดปะ ด็อก
ขอจับได้ป่ะ
จับไม่ทันหรอก อย่าไปจับมันเลย เดี๋ยวมันวิ่งกันตื่นหมด ดูดิ ตุ๊กเขากินข้าวอยู่นะครับ
ตัวนั้นเป็นแผล
ใช่ มันโดนกัดแน่เลย หรือหมาป่ามาจะกัดมัน
มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เหรอครับ ปีกมันเหรอ นี่เห็นปะ
ไม่ห้ามจับเลย
อย่าไปจับมันนะ แม่มันห่วง เห็นไหมครับ นี่ลูกมาลูกไก่งวงมาเนี่ย
ยังไงมันร้องเลย
นี่ตัวนั้นมันร้องเฮ้อเฮ้อเนี่ย นี่นี่นี่มันฟักไข่อยู่ในนี้ครับ นี่ฟักไข่อยู่ในนี้ ข้างบนในตะกร้านะ เห็นปะ ฟักไข่ ระวังนะลูกอย่าเข้าไปใกล้นะ เดี๋ยวมันห่วงไข่ เดี๋ยวมันจะจิกเรานะครับเพื่อนๆ ดูอย่างเดียวครับวิถีชีวิตของไก่นะครับ ไป โอ้โหขึ้นรถรางนะครับ อุ๊ยอุ๊ยมันคู่ อืม ขี่ม้าอยู่นะครับ
มันมีม้าข้างนอก
โอ้โห ขี่ม้าใหญ่เลยครับ เก่งเลยตอนนี้ เป็นเซียนม้าเลย
เรียนดวินขี่ม้า กระต่ายพันธุ์อะไรครับเนี่ย ตาแดงด้วยนะ เฮ้ยหมู หมูค่ะ
นอนอยู่ข้างในนู่น
นอนอยู่ข้างใน ม้าขาว
ระวังเขากัดมือเห็นไหมน่ะ เห็นป้ายไหม
แหลมด้วยเนาะตัวใหญ่เนี่ยใหญ่ใหญ่เนี่ยใหญ่ใหญ่ นี่ระวังมันขวิดนะระวังมันขวิดแล้วมันขวิดมันบอกว่าวันทีเดียวเลย ลิงปีโชว์หน่อย ปีโชว์หน่อย
อ๋อลิง
ปีหน่อย
ออก
เฮ้ยปีนปีโชว์ปีโชว์ด้วยปีโชว์
ยังเมียแอร์วอก
ปีนปีนอีกปีนอีกปีนอีก
นี่ช้างอ๋อเผือก
เก่ง อ่า ว่าหุ้ยใหญ่มากอ่ะตัวใหญ่
เผือก คุณ
ว่าทำไมตัวใหญ่จังอ่ะ
ตัวใหญ่เลยดิรุ่นใหญ่อ่ะ
นะครับ เฮ้หน่อย
เอ๊ะ อ่ะมาครับไปดูเสือเผือกครับ
เสือเผือกนะคะมันจะเป็นสีขาว คนนี้ คนนี้เคยไปขี่เครื่องบินคนนี้เคยไปขี่รถไฟ แต่ว่าผมเคยไปขี่ เรือนะครับ ไปขี่เรือ
เป็นไงครับ ดูหน้าตานะครับ เฮ้ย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  หน้าตามันแบบ ต่อไปเราจะขึ้นพิพิธภัณฑ์นะครับ ไปดู airplane ก่อนดิ ไปปะ
วิทหาร
โอ้ยมีรถถังด้วยนะวินเห็นรถถังปะน่ะ
ค่ะ
นู่นด้วยนี่ด้วย โอ้โห
โอ้ยรถถัง
นู่น แท็กเตอร์เปล่า โอ้โหใหญ่มากครับ แท็กเตอร์ฝรั่งเนี่ย
บูลโดเซอร์
ดูดิ โอ้บูลโดเซอร์นี่เอง
โอ้ขึ้นไม่ไหวอย่างเงี้ย
ใช่ ใหญ่มาก โอ้โห airplane นะครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับ
ว้าว
ว้า โดนไอพ่นนะครับไอพ่นมันพ่นใส่หัวนะครับ โอ้โห
หน้าดำเลยดูดิ
ใช่
โอ้
ไปเดินไป
ว้าว
ประวัติของเจ้าของที่นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ย คนที่เขาสร้างเนี่ยนี่
หนาม
เนี่ย คุณตาเนี่ยเจ้าของที่นี่นะ นี่ขี่ม้าเต้เลยเห็นปะ ไปเลยครับ เปิดเข้าไปแล้ว นี่มีอะไรบ้าง
เย็นมาก
โอ้ นี่ก็คือเรื่องราวต่างๆนะครับ
ตัวปิดอ่ะ
นี่ฟาร์ม <laughs> ใช่ เริ่มมาจากทำฟาร์มนะครับ ดูประวัติ Cowboy Town เมื่อก่อนเขานอนแบบนี้นะครับ สมัยก่อนโบราณนะครับ
นอนในนี้กัน
ใช่เนี่ยบ้านเขาเลี้ยงวัวนี่ห้องน้ำ
มาชักโครก ของจริงได้เลยนะของจริง
กางมุ้งนอนใช่อยู่ฟาร์มนะครับ นี่ไป อ๋อ นี่ ทำฟาร์มมาเรื่อยๆ ใช่ เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวยุคแรกๆนะครับ คอกวัวแรกของฟาร์มนี่เป็นไง จะชอบคาวบอยมาเรื่อยๆ นี่โรเบตต้าซาลอนนะครับ คลีนอีทวูดนะครับ นี่ผู้กำกับหนังนะครับ ม้าตัวใหญ่มากเนี่ยจะบินม้า ม้าแข่งของจริงตัวเท่านี้ เนี่ย
ไม่ทำเลยหนูเลยอ่ะ
ใช่
ไป
ฮะ
วิน พี่ครับขอขึ้นไปหน่อยได้ไหมครับ
ขึ้นดีขึ้นได้ไหมครับ โอ
ไม่ได้ครับผมขึ้นไม่ไป้ ครับพี่ บอกว่าไม่ต้องเป็นไร
<laughs> อ๋อ นี่เขาเดินทางแล้วเขาก็เอาไก่ไปด้วยนะครับ เป็นไง เอาไก่ไปด้วย ดูโอ้โห เกวียนนี้เขาเท่มาก เกวียนใหญ่มากเลยนะครับ เดินทางสมัยก่อน เฮ้ย จู่มาแล้วนะ เนี่ยเป็นจู่มาแล้วครับ โอ้ นี่ เฮ้ย นี่เขายืนทำอะไรกันเนี่ยฮะ เฮ้ย แปลกๆนะ เหมือนมีใครมายืนเพิ่ม เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อ้าว นายเป็นคาวบอยเหรอ โอ้ย นายเป็นลูกคาวบอยเหรอเนี่ย โคตรเท่ไหนปืนนายอ่ะ ขอปืนนายหน่อยดิ คิกคิกจิง ชักปืนให้ดูหน่อย นี่ เฮ้ย เราอยู่ในเมืองคาวบอยนะครับตอนนี้เพื่อน นี่ เฮ้ย มีซอมบี้บุกเมืองคาวบอยหรือเปล่า เฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ย ระวังให้ดีนะ โจรมันเดินอยู่แถวนี้ นี่ ตามหาโจรคนนี้ วันเชต
คนคนนี้
โอ้ย
ประกาศจับอยู่
บูด้าซิคนไหน เราต้องตามหานะครับ
คนนู้นเปล่าวะ
โจรหน้านี้นะ ไปดูซิ
มันถือปืนแบบนี้อ่ะ
เออไปดูซินี่นะ นายอย่างนี้ถือปืนอย่างนี้นะ
ถ้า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 มันยิ้มแปลว่าใช่คนนั้นเลยใช่ป่ะ
ใช่ ถ้าเจอเราต้องจับ
คนนี้ป่ะ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่านะ แถวแถวนี้ แถวแถวนี้ใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย นี่ไงดวินนั่งอยู่นี่
ใช่ไหม
ใช่เลยคนนี้ละเรียกตำรวจเลยแล้ว จัดการมัน นี่ในอำเภออยู่นี่ ครับ ตอนเราจะมาฟอเรสต์แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนฟังผมก่อนนี่มันปาดโต
เหรอ เข้าไปเลยครับ ไปดูที่
รถไฟ เฮ้ย
โอ้
เพื่อนมันวายโดยครับ
โห อ๋อ อันนี้คืออันเก่าเลยนะครับ รุ่นเก่า รถไฟ ไปเดินตามทางไปครับ
ทางนี้ค่ะ
นี่คือเราอยู่ในป่าดงดิบนะครับ
วาย
ป่าดงพญาไฟนะครับ นี่ โอ้มีกวางอยู่ข้างบน เขาจำลองมาได้ดีมากๆเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เหมือนของจริงเลยครับเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ย นี่นะครับ
มันจ้องมันจ้องเรามันมันจ้องกินไอ้ลูกไอ้พวกนั้นน่ะเนี่ย
นี่เหรอครับอืม
ใช่ มันออกมาเดินเล่นเราไม่ระวังตัว
ใช่
ไม่ระวังระวัง
เฮ้ย ระวังกระทิงนะครับเพื่อน เอาละครับ กำลังเดินมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสือมันกินอะไรอยู่ เฮ้ย น่ากลัวมาก
เดี๋ยวเราย้อนไปดูก่อนนะครับ
วิ่งไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ เฮ้ย
มันปีนขึ้นไปมันจ้องไอ้มันจ้องไอ้ตัวนั้นอยู่
ใช่ มันจะกินลูกๆพวกนี้ตอนนี้ดูดิมันล้อมกันอยู่สามสี่ตัวเลยเนี่ย บนข้างล่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว
เหรอครับ เสร็จแน่ๆเลย กระทิงช่วยมันด้วยดิ อย่าให้เสือกินมันได้ไหม
ไอ้นี่ไม่สนใจใครเลย
นี่กินหญ้าอยู่นะ
โอ้ยมันคู่มันคู่
โอ้โหมันคู่เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ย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 เกือบเหยียบงูเพื่อน daddy เกือบเหยียบงูครับ
เพื่อนเห็นโน้นไหม
เฮ้ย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 
นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลงมามันตายแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ย ใช่มันโดนแขวนอยู่ข้างบนน่ะจะช่วยมันยังไงดีอ่ะ เฮ้ยนายลงได้ไหมอ่ะโอ้โหตัวนั้นก็ล้อมอยู่ครับทั้งข้างบนข้างล่างเลยเพื่อน
อันนี้ตัวผู้
เสร็จแน่
ตัวผู้
ๆโอ้ยอันนี้ช้างป่านะครับ ช้างป่า ใช่ นี่น้ำตกนะครับที่เขาจำลองขึ้นมา มีนกเงือกอยู่ข้างบนด้วยนะครับนี่ เฮ้ มีลิงจ๋อ
เฮ้ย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 ยังไม่เห็น
ใช่นกเงือกไงโอเค
อยาก
คุณช้างคุยกับผมหน่อยดิ
เฮ้ยหามันยากนะ
ใช่เพราะเห็นแล้ว โอ้ยหน้าตานายน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยวิน
จ้องหนูอ่ะ
ใช่
พ่อจ้องหนูอ่ะ จ้องหนู
เฮ้ยมันแอบอยู่ตรงนี้พอดีใช่มันจ้องเราอยู่ตัวมันใหญ่มาก เพื่อนดูดิ จะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือกิน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสือกินเพื่อนไปดูดิดวิน เสือโคร่งรุมกินกวางเหรอ
เสือกิน
โอ้โหมันแย่งอาหารกันอยู่ครับ นี่
เฮ้ยมันขยับได้ด้วยตัวนั้นน่ะ
นะ
น่ะ
เฮ้ย
ของจริง
ขยับคอเหรอเฮ้ยจริงด้วย เพื่อน
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหิวมันหิวว่ะ เฮ้ย
โอ้
มันกินตัวนี้อยู่นะครับไอตัวนี้กำลังก็ป้องกันอยู่ ตัวนี้มาแย่งอาหารครับดู
ทำไมมันตายไม่สงสารน่ะ
มันโดนไล่ล่าอยู่อะครับ
จริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนแล้วดูไส้มันเนี่ยมันเป็นเชือกดูนะเนี่ยมัน
ใช่อ๋อเขาทำเหมือนใช่ไหม
ใช่
ดูดิโอ้นี่ครับ
เอาเอาเอาสีสาดสาดด้วย
อาหาร วงจรชีวิตของสัตว์นะครับ
ลองดิทำไมไม่ร้องอ่ะ
ก็จะล่าแล้วก็จะเป็นเหยื่อ
ไม่ไม่กลัวโดนเสือด้วยเหรอ
เฮ้ยดูลูกหมูมันดิ
น่ารักอ่ะ
ใช่ เฮ้ยหมีควาย
เพื่อนๆคนไหม
ใช่นี่มีแล้วละมีทางรถไฟผ่านนะครับรอด้วยรถไฟรอด้วยพี่รอด้วยครับพี่พี่รอด้วยผมอยากไปด้วยครับผมติดอยู่ในป่าพาผมออกไปที
บ๊ายบาย
โอ้ขนท่อนไม้มานะครับขนซุงมา
เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ไป อ๋อแล้วเขาก็ทำเขาก็ทำแผ่นนี้แผ่นนี้ปิด
ใช่ไหมแม่
โอ้โหนี่รถทหารนะครับ เต่าไหนอยู่คนเดียวเหรอโอ้โห ลุงเต่านี่อายุเยอะแล้วเนี่ย ระวังด้วยนะครับลูก โอ้โหดูนะครับใหญ่มากเป็นไงที่เราเห็นอยู่บนฟ้านะครับนี่ วินเป็นไง เฮ้ยว้าว โอ้ใหญ่มากครับเพื่อนๆน้องวินมาแล้วสวัสดีครับ